สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูแพนก็จะมาอ่าน หนังสือ อีกหนึ่งเรื่องให้ฟังนะคะทุกคนจากหนังสือเรื่อง สามสิบแปด วิธีโชคดีตลอดชีวิตนะคะของพระอาจารย์ท่านววชิรเมธีนะคะทุกคน อ่ะเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเราก็อ่านไปแล้วนะคะทีนี้เหลือเรื่องที่สามนะคะ ต่อเลยจ้า มงคลที่สาม บูชาคนที่ควรบูชา การบูชาหมายถึงการยกย่องนับถือเชิดชูดูเอาเป็นแบบอย่าง สิ่งที่ควรบูชามีทั้งที่เป็นวัตถุ ปูชนียวัตถุ และทั้งที่เป็นบุคคล ปูชนียบุคคล สาระสำคัญของการบูชาคือการเรียนรู้ถึงคุณค่าแท้ของปูชนียวัตถุและปูชนียบุคคล ที่ตนเคารพนับถือเชิดชูบูชาเพื่อน้อมนำพัฒนาตนให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สอดคล้องกับที่ พุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ประพฤติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่า บูชาเราตถาคต ด้วยการบูชาอย่างยอดเยี่ยม ในความหมายแบบปัจจุบันการบูชาก็หมายถึงการมีใครสักคนหนึ่งเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตนั่นเอง ผู้ที่เจริญรอยตามบุคคล ผู้เป็นแรงบันดาลใจของตน ย่อมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างยิ่ง ดังเช่น มาลาลา ยูซัฟไซ ที่อายุเพียง สิบหก ปีแต่ก็กลายเป็นเด็กหญิงอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ เพราะเธอเจริญรอยตามปูชนียบุคคลของตน เช่น มหาตมะคานธี แม่ชีเทเรซา เนลสันแมนเดลา มาร์ตินลูเทอร์คิง จูเนียร์ เป็นต้น โอเคค่ะทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูแพนด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาอ่าน ข้อคิดดีๆให้กับทุกคนอีกนะคะอันนี้เป็นมงคลชีวิตสามสิบแปดประการนะคะทุกคนถ้าเรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันก็จะถือว่าดีมากเลยนะคะทุกคนอันนี้ครูแพนหาซื้อได้ยากมากเลยนะคะตอนแรกก็คือ เอ่อ เราก็ถือว่าโชคดีนะคะทุกคน ไปเจอที่เซเว่นนะคะ มีเล่มเดียวค่ะ เราพยายามหาซื้อว่าจะแบบ อ่า ไปแบ่งปันให้เพื่อนได้อ่านนะคะ เป็นของขวัญ ช่วงปีใหม่ ช่วงเทศกาลต่างๆนะคะ แต่หาซื้อไม่ได้เลยค่ะทุกคน แต่ก็อาแบ่งปันอ่านให้ฟังก็แล้วกันนะคะทุกคน ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สาธุในธรรมเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ